เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไร
เอาแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Roblox แล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
ใครเชิญได้บ้างอ่ะ
เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาสำรวจบ้านผีสิงกันนะ
กูจำได้ว่าเราเข้าประตูนี้มาเว้ยแล้วก็จบ chapter
เรามาเข้ามาในบ้าน
อ๋อ
ใช่แล้วเข้ามาในบ้าน
โอ้ยนี่
เฮ้ย ghost lighting
ไหน เฮ้ย นั่งได้ไหมอุ้ยแต่
ไฟดับเหรอ
ทำไมภาพมันดูแบบ
กูไม่เห็นเปิดไฟได้เลย
มีมิติมากขึ้น
ดู
เฮ้ย
<laughs> อร่อย
เผ็ดร้อน
เฮ้ย มาม่าเกาหลี
สปอนเซอร์
ขโมยขโมยขโมย
สปอนเซอร์เออสปอนเซอร์ chapter สี่บอกว่า
อุ้ย
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไร
ฟังไปต่อปะ
ไปเลยปอนไม่กลัวหรอกมึงอะ
อุ้ยตอนนี้เวลา นาฬิกาตายเหี้ย
เราว่าไปดูชั้นบนก่อนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ตาย ตอนนี้ตีสามเปล่า
อุ้ย
อี โอ้โหประตู
โอ้
ทำไม
ไปบ้านโอ๊ย
โอ้ย เหี้ยตกใจ
นี่ไง
ใจเย็นดิ ใจเย็น ใจเย็น นาฬิกาตกแค่นาฬิกาตก
อ๋อสะดุ้งหมดไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
บอกเลยอย่าเปิดประตูแรงโถ่เอ้ย
เฮ้ยว่าแต่นาฬิกามันเวลาเท่ากันหมดเลยทุกอันเลย
เฮ้ยปอนอาจจะเป็นรหัสก็ได้อาจจะไปรู้
เอ่อ ตีสาม โอเค ว่าแต่ไปทางไหนต่ออะ
ทางนี้ไปไม่ได้ก็กลับไง
ไม่รู้อ่ะห้องนี้ตันเราเรากลับอ่ะ
ไปไม่ได้ก็กลับไง
กลับมันจะโดนหลอกก็ได้นะ
เฮ้ยปอนขากลับไม่แน่นะ
ว้าว
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำเหี้ยอะไร
ปากเปิดทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย กูเปิดเออ
อะไรอ่ะ
นั่นแหละ
เปิดคนเดียวพอเออน่ะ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 ไอ้พวกนี้ดิเหลี่ยมไปดิ
เอ้า เอ้าล็อก
อ๋อต้องการกุญแจนี่ไง
โอ้มันก็เหมือน
โอ้ล็อก
หนึ่งหนึ่ง
กับจีมอสนั่นแหละมา
เฮ้ยขึ้นเลยอ่า <laughs> จีวัตขึ้นหรือลงดีไอปอนขึ้นโอเคอาจจะแยกเหรอ
แยกไหม
แยกก็เหี้ยละ
ถ้าจะโดน
ถ้าโดนก็โดนหมดอะ
ถ้าโดนคือโดนหมดเลยนะ
เอ้าก็ไม่แยกแล้วกัน
เอ้ย
อ่ะโดนหลอกคน
ห้องห้อง
เฮ้ย
เดียวโดนหมดเลย
นี้ก่อนไหม
เฟรม
โอ้
อู้
เฮ้ย
ไม่
อู้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
เฮ้ย เดี๋ยวผี
มันแขวนคออยู่เหรอ มันลอย
มีคนขัดคอมีคนขัดคอไปช่วยแล้ว
กูไปดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยแน
เยอ่
กุน
ปิด
ะ
ตีนกุน
ประตู
อุ้ยหาย
ตีน
เฮ้ยหาย
หาย
เฮ้ย Among Us
ไอ้เหี้ย เอ้ยโปสเตอร์หมี
เห็นแต่ตีน
เฮ้ยตุ้ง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 
โอ้ยนี่มัน
อีกละ
ไปตู้ตาหมี
โอ้ไม่เห็นมี Among Us เลย
ตุ๊ก ตาที่ตัวเล็กๆห้องนี้ไม่มีอะไรชั้นบนหมดละปะไปชั้นล่างไปนำไปเลยมึงอาปอนอย่าวิ่งไม่ได้เลยน่าจะให้แค่เดิน
Among Us เหรอ เฮ้ยเฟรม นี่อะไรอ่ะ อ๋อพระ <laughs> เจ้า
รอบ <laughs> ตัวเจ้าอุ้ยโหเรามีพระอยู่อ่ะเราปลอดภัยละ
ชั้นล่างไหมชั้นล่างไหม
เยสแอร์จอแดนวัน
ไหน
เอ้ย
ฮะ
แอร์จอแดนวันไลน์ Among Us ปะเนี่ย
<laughs> นี่
เปิดนี้ก่อน
นี่ไง
อ่า
อ๋อ
อุ๊ย
ไปบอลเข้าไปเลย
มันโอ้
หมูรถ
มึงบอกว่าเกมนี้ธรรมดาไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออใช่
ดึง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 เดี๋ยวนะรถมัน
ทำไมวะ
รถมันไม่มีอะไร
Gonna play for you แก๊สแก๊ส
แต่มันเปิดไฟได้อะ
อุ้ย
แก๊ส
ออกไปข้างนอกนี่
ใช่เลยเนี่ย
เฮ้ยออกไปข้างนอกได้เหรอ
ใช่ไหมคันเนี้ย
แก๊สแก๊ส
บอลออกไปดิ โอ้ บรรยากาศเปลี่ยนไป
แต่ในในหนัง
เฮ้ยนี่ไงกุญแจนี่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 
ไหน
E สอง
โอ้เก็บเลย
โอ้ แต่ในหนังผีมันชอบมีแบบน้ำตื้นๆแล้ว
นี่แน่
ผีชักลงไปแบบข้างข้างล่างอยู่ดีก็ลึก
โอ้ยดูหนังเยอะมึงอะ
อ๋ออยู่ดีก็ลึก
เหมือนอุลตร้าแมนทิก้า
เออ <laughs> ตัวเวทก้า โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ
โอ
บางค้น
บอล้
เจ็บ
ไฟกระพริบแบบนั้นเข้าสูตรเลยนะ
โอ้
มีไฟให้เปิดมาว่าไอ้เหี้ย โอ้รู้มึงไม่กลัวนู่นเห็นปะ
ฮะ เฮ้ยมึงอย่าทำตัวเด็กเปรตดิกูไปครั้งแรกแล้วล่ะไปดิไปดิถ้ากลัวก็ออก
มันโดน
ไปถ้ากลัวก็ออกไป
อ่ะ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  กูกลัวแต่มึงไม่กลัว
อุ้ยอุ่น
หุ่น
อ๋อนี่เป็นหุ่นที่เราเจอครั้งที่แล้วด้วยว่ะระวังด้วย
แก๊สแก๊สแก๊ส
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เพลง
เพลงแม่งโคตร
เพลงโดนัลด์ดักด้วยว่ะบอล แต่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 เหี้ยเอาไม้สนุก
เฮ้ย โอ้โหเหี้ย
ไอ้บอลเหมือนเพลง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลูกทุ่งไทย กล้องไหนกล้องไหน
อ๋อมันแงะไม้ตรงนี้นี่ไงนี่ไง
เอ้ากูแงะเมื่อไหร่วะ
มึงเมื่อกี้
แต่ห้องอื่นเรายังไม่ได้ไปเลยเนี่ย
เหี้ยเมื่อกี้กู
go มันไปทางนี้แหละห้องน้ำมันล็อก
ไม่ห้องนั้นมันล็อกไงบอล
เฮ้ย
ปู
อุ้ย
อะไร
บ่อ
เฮ้ยโอ้ไปดูโอ้น่าเห็นไหมโอ้ของที่มึงต้องการ
ไอ้คนที่แขวนคอเมื่อกี้ปะ
นั่นนั่นนั่นนี่ผีหลอก
เลย
รูปปั้นปะรูปปั้นปะ
ผีตัวที่แล้วที่เราเคยเจอ
เออ ไหนวะ
ใช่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 รูปปั้นรูป
ใช่เหรอปอนใช่ตัวนี้เหรอ
รูปปั้นรูปปั้น
โอ้ยมันมันมันเป็นศพไปแล้วรู้ป่ะเฮ้ย
รูปปั้นมัน ไอ้เหี้ย โอ้ย
มีกุญแจมีกุญแจมีกุญแจอยู่
ไอ้เหี้ยมันชวนเอาอีกแล้วปอนมันชวนได้สงสัยอ่ะพอมันเราสงสัยเราไม่ได้ตั้งตัว
ผีหลอก
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกูทำอะไร
เกมเหี้ยนี่
เดี๋ยว
ผิด
แล้วแล้วมันหายไปแล้วอ่ะชี้หายแล้ว
เกมเหี้ยนี่เหลี่ยมเว้ยเหี้ย
บันไลน่องละ
โอ้ยฟังเพลงย้อมใจก่อน เออโอ้โหไอ้สัตว์ขุมนรก
โอ้โห
ห้องนี้โคตรน่ากลัว
โหโซ่
ไอ้เชี่ยปอนแล้วมันมา
เหยียบเหี้ยเลย
ทางยาวๆแบบนี้มันเหมาะมาก
หาย ฮอลโลมาแน่ฮอลโลโผล่
เฮ้ยกูมองไม่ค่อยเห็นแล้วว่ะเฮ้ยมึงไปดิ
ทุเรศ ทำไมกูอยู่ข้างหน้าสุดอะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกูดูหลังให้
กูตามหลัง
อ้าว
อะไรนะ
มึงตลอดทุกคน
อะไร มึงเป็นตากล้องมึงก็ต้องอยู่ข้างหน้าดิวะ
เออจริงด้วยเฮ้ยเฟรมนรก
เออ โอ้
อีกแล้วเหรอ
เชี่ยเอาอีกแล้วเหรอ
ใช่เหรอวะนรกเหรอ
รอบที่แล้วมัน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอะไร
อะไรอะไรอะไร
มึงเห็นอะไรไหมผ่านหน้าไปอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
ไม่เห็นเหยียบแล้วเนี่ย
อะไรอะไร
กูเห็นแต่หัวพวกมึงบังอะ
กูเห็นว่ามีตัวอะไรวิ่งผ่านไปจากซ้ายไปขวา
อืม
ไอตัวเมื่อกี้เลยไอตัวที่เราเห็นเมื่อกี้เลย
ซ้ายไปขวาเหรอ
ตัวที่มันหลอกเราเมื่อกี้เหรอ
ไอเดือตัวเมื่อกี้เลย
ที่ขวาไม่มีโอ้โหปอน ทำไมมันแดงกันวะ
เฮ้ยหุ่นเยอะเลยที่กูไม่ชอบเลยว่ะ
เออ
ปอนระวังมันเหมือนไอตอนนั้นนะที่เราเข้าถ้ำอะแล้วเรา
มันมันอ่านมันพูดว่าอะไรโอ้
เราอยู่ดีมัน โจรใส่เรา
มันพูดว่าเออชินโปมีปักตุงเละเอกตัว
โอเค
เดโม
โอเค
ผมหน้าโง่
มันหุ่นไม้ทั้งนั้นเลย
เข้าใจเลย
นี่แน่
อะ
เฮ้ย
ลองมาหักคอมึงนะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะทำการปรับสายตาโอเคหิน
มาดิ
หินหินหิน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแต่ไม่ชอบสีแดง
พี่โตอยากจับมือคุณ
เออ
เฮ้ย <laughs> สีจีเลยเลยเลยตันสปีดเลยดูเต
พี่โตอยากจับมือคุณ โอ้ยที่บังชิบหายหุ่นโง่
อืมหุ่นโง่ มันอาจจะเหมือนปอมบีเอก็ได้นะบอลแบบเคยไปโคตรอุ้ยเหี้ยอะไรอุ้ยเหี้ย
ว่านะ เฮ้ยเอ้า เอ้า
เอ้า
เอาตายเลยเหรอ
ว่ามึงเป็นไรอ่ะ
เชี่ยคุยหุ่นเชี่ย
ไอ้เหี้ยบอลเราเดินย้อนกลับมาดิ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
หุ่นตุ๋ย
มัน
สะดุ้ง
โดนหุ่นตุ๋ยไอ้เชี่ยโคตรเชี่ยเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูอยู่คนเดียว
โดนพี่โตตุ๋ย ใช่แล้ว
ตุ๋ยกูเหรอไอ้เปรต
เฮลมี เฮลมี
อ๋อหุ่นบางตัวมันเป็นผีนี่หว่า
เออใช่เหมือนตอนนั้นไงที่เขาทำสัตว์เอ้ย
มีจำไหม
แต่ตอนนั้นแต่ตอนนั้นมันไม่
มีจ
โอ้
ขยับอ่ะ
ำมีจำไหม
นายไม่ใช่ผีใช่ไหม
บอล
ไม่มีไม่มีไม่มี jump scare ไม่มี jump scare
ตายเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อยู่ดีก็ตายไปเลย
เออตายไปเลยไง
โคตรทุเรศอ่ะอยู่ดีก็ตายไม่รู้เลยว่าตัวไหนตีอ่ะ
เฮียเมื่อเรา
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตีตัวนี้ตีพวกมึง
เมื่อกี้กูตายตรงเออตัวนี้เปล่าวะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เนี่ย ที่จะจับมือคุณเนี่ยตัวเนี้ย
น้อย
เออ
เยี่ยพี่โตจับมือเหรอไม่ต้องจับไม่
มันจับหัวกูเมื่อ
ใช่ปะ
ใช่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 
กี้
เออ เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็เดินถอย
เรา เราเดินเลี่ยงหุ่น
จุกจุก
ก็ไม่มีนี่หว่า
เฮ้ยตะกี้เดินเรา
เหี้ย ไม่เห็นขยับเลยเมื่อกี้
ทำไมไม่ให้เราเดินไกลยังวะ
เดินใกล้ ไปทางไหนต่อ
อ้าวไม่เดินไกลมันจะมันจะไม่ใช่สูตรเกมผีเหรอ
แล้วห้องที่ผ่านมาเราสำรวจยังอะเฟรม
ไอ้รอกูก่อนรอกูก่อนรอกูรอกูก่อน
เออสำรวจครบหรือยังวะ
หุ่นขยับ
ไปรอแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรไหนไหนไหน
ไกลๆหุ่นขยับไปไหนเราไม่รู้ไกลๆ
นะไอ้กูเห็นตัวอะไรวิ่งซ้ายขวาวะ
เออ กูกูนั่นกู
เดี๋ยวอยู่ดีมันจะมาขยับหมดเว้ยแล้วมาอะไรหรอ
โอ้ยเหี้ย
หน้าได้เปรียบนะตอนเนี้ย
อย่าพูดดี
<laughs> ใครอยู่หลังอะโคตรเสียเปรียบเลยกูไม่รู้อะกู
อย่าพูดดีอย่างนี้อย่างนี้ด้วย
เฮ้ยพอทางออก
กลายเป็นคุยแล้ว
เดินละ
อยู่ตรงนั้น
เออทางออกทางนั้น
แต่ระวังมันอาจจะ ดักก็ได้ระวังหลังระวังข้างหลัง
ระวัง
มันจะมาด้วยอุ้ยเอะเอาเอาไอ้เหี้ยเสียงอะไร
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
เสียงยากเสียงยาก
เสียงเหยียบจ้าไอ้สัสเอ้ยเปิดดิ
วิแมปวิแมป
เออ
เอาชามผ่านแล้ว
โอ้
โอ้
อ้าว
เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวจบแล้วอ๋อ
โอ้ เหมือนกันนะเนี่ย